สวัสดีครับ ผมชื่อนายอิทธิฤทธิ์ สมสุข ตอนนี้อยู่บ้านงิ้วงามครับ ผมเจอภัยน้ำท่วม ทุกอย่างครับ ผมอยู่บนหลังคาครับตอนเนี้ย ใครก็ได้ช่วยผมที ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่เหลือแล้วครับ ไหลไปตามน้ำหมดแล้ว รถทุกอย่าง เงินผมไม่มีอะไรติดตัวเลยสักอย่าง อยู่ดีๆ ก็มาทีเดียวน้ำป่าครับ ตอนนี้จะถึงหลังคาบ้านแล้ว ตรงนี้ ดูครับ
ปีนหลังคาแล้วอะ
ตอนนี้ไม่มีใครช่วยอะไรผมได้เลย ใครก็ได้ช่วยผมที ผมปีนหลังคา เมื่อกี้ผมก็ตกหลังคา เนี่ย กระเบื้องแตก แย่ครับตอนนี้ ใครก็ได้ช่วยผมที ผมอยู่บ้านงิ้วงาม ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง ใครก็ได้ครับ ช่วยหน่อยครับ ต้องการด่วนเลย
นี่คือปากทางเข้าบ้านน้ำหลง มวลน้ำกำลังมา
น้ำหลงอะค่ะ
ครับ
เป็นบ้าน หลังใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วมันอยู่ริมน้ำแล้วแบบดินอะมันซัดทรุดลงอะค่ะแล้วพอดีเราเดินกันออกมาแล้วอยู่ๆก็เสียงโครมขึ้นมาก็ตอนแรกก็คิดว่าแสงฟ้าร้องแล้วก็ชาวบ้านตะโกนว่าช่วยด้วยบ้านพังอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกพอดีเจ้าหน้าที่ทหารเดินอยู่ข้างหน้าด้วยแล้วก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ทหารนะเข้าไปช่วยกัน บ้านหลังนั้นน่ะคือคนออกมาหมดแล้วแต่ว่าของอะย้ายไม่ทันแล้วใกล้กันนะคะจะมีอีกหลังหนึ่งกำลังจะพังตามก็เลยไปช่วยกันรื้อของอีกหลังหนึ่งออกมาค่ะ
คือตอนนี้บ้านที่ว่าถูกน้ำซ้อนนี่หายไปทั้งหลังเลยใช่ไหมครับ
ช่วยไว้ทัน ยุบลงค่ะ
ยุบลงเป็นบ้านไม้หรือบ้านปูนครับ
ลงหลังคาลงมาเลย บ้านไม้แต่ว่าด้านหลังเป็นปูนนะคืออยู่แต่ว่าไม้คือลงมาหลังคาลงถึงพื้นเลยค่ะ
บ้านไม้
แล้วก็หลังที่สองที่กำลังจะยุบนั่นเป็นบ้านไม้หลังเล็ก ค่ะก็
อันนี้เป็นเขตพื้นที่ของบ้านอะไรครับ
บ้านน้ำหลงหมู่3ตำบลแม่ตีบค่ะอำเภองาว
อ๋อ ครับในส่วนของบ้านงิ้วงามตอนนี้สถานการณ์ยังไงบ้างครับ
งิ้วงามตอนนี้น้ำลดลงแล้วค่ะ
น้ำลดลงแล้วเนาะ
งิ้วงามจะอยู่หมู่4อันนี้น้ำหลงอยู่หมู่3นะคะน้ำหลงก็น้ำลดลงแล้วเหมือนกันค่ะก็มีบ้านเรือนเสียหายหลายหลังอยู่เหมือนกันค่ะ
ทางกู้ภัยงาวได้
อันนี้ของเราเป็นกู้ภัยตำรวจทางหลวงกับกู้ภัยอาเซียนค่ะ
อ๋อ อู้ไหม
กู้ภัยอาเซียนกับกู้ภัยตำรวจทางหลวงค่ะ
อ๋อนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นทีมที่ลงไปช่วยเหลือพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ป้องกันค่ะของปภ.ของฝ่ายปกครองอำเภอค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากเกิดสถานการณ์มีฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับค่อนข้าง ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากทั้งพื้นที่แม่เมาะทั้งพื้นที่โซนงาวมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยเกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับ ในพื้นที่หมู่3กับหมู่4ตำบลแม่ตีบนะครับก็ สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้น้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่าความเสียหายเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีความเสียหายทั้งหมู่3และหมู่4เป็นจำนวนมากทั้ง บ้านเรือนนะครับทั้ง เรื่องของปศุสัตว์เรื่องของพื้นที่เกษตรแต่ว่าในส่วนของกระบวนการให้ความช่วยเหลือเดี๋ยวทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยสำนักงานปภ.จังหวัดจะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับที่จะ เข้าสำรวจพื้นที่ ลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากน้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้ให้การช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของงบท้องถิ่นทั้งในส่วนของงบฟังก์ชันของหน่วยงานและงบ จากเงินทดลองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทางนะครับ
หัวหน้าครับในเบื้องต้นเนี่ยบ้านเรือนเสียหายประมาณกี่หลังคาเรือนนะครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงสำรวจและลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูก็จะมีผลกระทบแทบทุกหลังคาเรือนนะครับเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของความเสียหายนี่เดี๋ยวคง
ของหมู่บ้านเนี่ยครับ
แล้วก็ดอกคำใต้ หมู่4หมู่3หมู่1ครับ หมู่1 3หมู่เนาะหมู่ฮะอันนี้ตำบลแม่ตีบ แม่ตีบครับ ครับ ก็ กู้มาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับแล้วก็พอดี ตอนสายมาประมาณหลัง8-9 โมง
ได้ จริงๆชาวบ้านก็หู้เบื้องนะเบื้องต้นอยู่แล้ว
แต่หมู่สี่รถออกแรกไม่ทันแต่หมู่สามเนี่ยเราได้แจ้งเตือนภัยไว้
เพราะหมู่สี่โดนก่อน
มีรถจากอยู่ใต้บ้านเยอะ ประมาณ5 ตัว ไม่รู้ไปไหนตอนนี้ มีรถ
ก็เดี๋ยวคงต้องผ่านท้องถิ่นช่วยก่อน
ครับ คือจะคุยถึงในเรื่องของความเสียหายเบื้องต้นและแนวทางในการให้ความช่วยเหลือครับเพราะว่าตอนนี้ทั้ง3หมู่เนี่ยลักษณะความเสียหายเนี่ย
ถ่ายภาพนิ่งตอนริมเนี่ย
ก็คือว่าน้ำเนี่ยมันหลากเข้ามาแล้ว
ตัว
ใช่
มันเข้าไปท่วมท่วมทั้งพื้นที่การเกษตร
ริมเนาะ
แล้วก็ที่อยู่อาศัยฮะ
แล้วก็อาคารบ้านเรือนครับ
เพราะฉะนั้นที่อยู่
กับอุทกภัยในครั้งนี้ครับท่าน
ครับ ครับก็ได้รับทราบข้อมูลนะครับได้รับรายงานว่าเมื่อคืนก็มีฝนตกหนักในเทือกเขาในเขตอำเภองาวโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่ในช่วงเวลาตี 5เป็นต้นมา ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากก็เลยทำให้เกิด กรณีน้ำป่าไหลหลากนะครับลงสู่ลำห้วยแม่ตีซึ่งทำให้หมู่บ้านที่อยู่ในสายทางของลำห้วยดังกล่าว ได้รับผลกระทบอยู่3หมู่บ้านนะครับหมู่แรกเป็นเบื้องต้นเลยก็คือหมู่ที่4และถัดลงมาก็เป็นหมู่ที่3ถัดลงมาก็เป็นหมู่ที่1นะครับ ในหมู่ที่4ซึ่งเป็นจุดแรกที่เป็นในช่วงต้นน้ำเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายค่อนข้างมากจำนวน ครัวเรือนทั้งหมด200ครัวเรือนก็ทราบว่าได้รับผลกระทบ ประมาณ150ครัวเรือนนะครับส่วนหมู่3ก็ประมาณ150ครัวเรือน ส่วนหมู่ที่1ก็ประมาณ16ครัวเรือนซึ่งในส่วนของ อาคารบ้านเรือนหรือทรัพย์สินต่างๆจริงๆทางราชการก็ได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้มีการเคลื่อนย้ายไปแล้วบางส่วนนะครับก็คงจะเหลือบางส่วนที่เคลื่อนย้ายไม่ทันเพราะน้ำมาเร็วจริงๆนะครับในส่วนผู้ที่มีผู้ประสบภัยที่อยู่ติดค้างอยู่ที่อาคารบ้านเรือนของตัวเองก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาทุกคนก็ปลอดภัยแล้วนะครับในส่วนของทรัพย์สินความเสียหายก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบก็จะได้สำรวจนะครับแล้วก็ได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าเกินกำลังความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะเข้าสู่ความช่วยเหลือในระดับอำเภอซึ่งก็จะได้มีการประเมินความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบกฎหมายต่อไปนะครับในส่วนของพื้นที่เพื่อการเกษตรก็ช่วงนี้เป็นการปลูกพืชฤดูแล้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้าวโพดพวกมะเขือนะครับซึ่งเราคงจะได้รับความเสียหายซึ่งจะได้เร่งรัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการสำรวจ พื้นที่ที่เสียหายแล้วการให้การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นพื้นที่ไหนที่มีความเสียหายทั้งหมดก็อาจจะ นอกเหนือจากได้รับค่าชดเชยเยียวยาแล้วก็อาจจะได้สนับสนุนให้ดำเนินวิถีเกษตรอย่างอื่นทดแทนเพื่อเป็นการชดเชยรายได้ครับก็ทั้งหลายทั้งปวงก็อยากจะ ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ว่ากรณีที่มีการประกาศมีการแจ้งเตือนจากหน่วยงานของราชการของเราก็ขอให้พี่น้องประชาชนด้วยได้สดับตรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามที่เราได้แจ้งเตือนไปเพื่อลดความสูญเสียให้น้อยที่สุดครับ ในส่วนของกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหน่วยงานแล้วก็รวมถึงมูลที่อาสาสมัครต่างๆ ก็มีความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องเราอย่างเต็มที่ครับ ให้วิกฤตนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
แม่หมอก็ตอนแรกคิดว่าจะมีที่บ้าน นาตมหน่อยไม่มี
ครับเลยยังไม่มี
ท่านอำเภอโอเค
ตอนนี้จะไปทำยังไงต่อครับชีวิต
บ่ฮู้เปิ้นจะจ่วยจะใดนะเจ้า แล้วแต่เปิ้นจะจ่วยเนาะ บัดเดี๋ยวมันเหลือแต่ผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัวนะเจ้า หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเจ้า
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เสียใจขนาดนั้นเจ้า
ในส่วนของทรัพย์สินในบ้านได้เอาออกมาพร้อมกันครับ
เหลือแต่เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนสองอย่างเจ้า
ก็วิ่งหนีตายแล้วออกมาเลย
เจ้า นอกนั้นบ่ตันสักอย่าง
แล้วใครเป็นคนตะโกนบอกให้ออกจากบ้าน
พอดีเจ้าลุกขึ้นมาตอนดึกนะเจ้า หันน้ำ
ครับนายก
ขนของขนหยังตอนเจ้าเอาหลานมาส่งน้ำมันกำลังมา หลานส่งขึ้นโรงเรียน
อ๋อศูนย์อยู่ที่อันท่านได้ไอ้
แล้วก็บ้านก็ยุบลงเลยนะครับเนาะ
ข้างวัดครับ
บ้านมันทรุดตั้งนั้นมาก่อน
วัดน้ำหลงครับ
สุด
น้ำหลงครับ
สุดที่หลัง
เจ้า ทรุดลงมา น้ำมันก็หนักมันก็เซาะทรุดลงเตี้ย
อ๋อได้ ครับ
หลังจากที่จะไป
พี่น้องเลยเจ้า
อยู่บ้านญาติก่อนเนาะ
เจ้า
ลูกเรียนหนังสืออยู่ก็
ลูกตึงบ่มีเจ้า กำลังทำงานเซาะหางาน
เราอยู่กับหลาน
เจ้า
แล้วหลานนี่เอกสารหนังสมุดหนังสือแล้วครับ
สมุดหนังสือบ่มีเจ้า
ไปหมดเลยเหรอ
ค้นบ่ได้สักอย่าง ได้แต่ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนแต่อัน
มันบัดตันมาฮะ
ครับพี่ชื่อแต้ชื่ออย่างเหรอ ทำการเกษตรปลูกกันอย่างนะครับ
ข้าวโพดเจ้า
ข้าวโพดนะปลูกประมาณกี่ไร่นะครับ
35 ไร่
35 ไร่นะครับเนาะ
35 ไร่
เจ้า
อุทกภัยครั้งนี้นี่เป็นจะได้พอครับไร่ข้าวโพดเขา
ยอมรับเลยว่าบ่ฮู้จะแยะจะได้แล้ว
หมายถึงว่าน้ำ พัดเสียหายหมดเลย
อ๋อถ้าถาม ว่ามันก็ กึ่งกึ่งต่อกึ่งที่ว่าเสียหายนะ
ที่เสียหายเนาะครับปีนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
เจ้า 50,000ยังบ่ได้ยังปุ๋ย50,000นี่ปุ๋ยยังบ่ได้ครบเลยนะ
อ๋อตอนนี้นะครับเนาะ
อืม
เจ้า
ถ้าบ่เสียหายเนี่ยคาดว่าปีนี้เนี่ยถ้าขายข้าวโพดเนี่ย จะได้เงินรวมถึงหมดประมาณเท่าไหร่
โอ้โห มันต้องเป็นหลักแสนขึ้นดูเนาะ
หลักแสนเนาะ
เจ้า
หลังจากนี้นี่ถือว่า ขาดทุนละ จะทำยังไงครับ ในชีวิต
ก็บ่ฮู้ก็อยู่จะอี้ก็ต้องถ้าว่ารอขายข้าวโพดถ้าบ่ได้ก็ต้องหาเงินใช้หนี้อย่างเดียวเพราะว่าเราต้องไปกู้เปิ้นมาซื้อ
อืม
ที่
ปุ๋ยซื้อยา
ที่ซื้อปุ๋ยนี่กู้บนมาหรือว่าจะได้ครับ
มันเป็นบัตรของธ.ก.ส.น่ะบัตรเปิ้นฮ้องบัตรทวีสุขก่อ
เอาไปเอาปุ๋ยเอาตีธ.ก.ส.
เจ้า เจ้าบ่เอาที่ธ.ก.ส.เพียงแต่ใบเปิ้นฮื้อมา
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็เอาไปซื้อตามร้านถ้าว่าจะไปเอาที่ธ.ก.ส.ก็ได้
ถามร้าน อ๋อ
ก็ต้องเป็นที่อี้ถ้ามีเงินส่งเปิ้นก็
กู้เงินมาซื้อปุ๋ยนะครับเนาะอู้ถึงเอาเนาะ
ดอก เจ้า แย่